ฉันคือลูกคุณหนู และฉันก็มีชื่อว่าหมิว ฮัลโหล ฮัลโหล
นี่แกทำอะไรอยู่วะว่างหรือเปล่านะฮะ
ทำอะไรอยู่
รู้ไหมว่าตอนนี้น่ะฉันสั่งเสื้อผ้าไปแล้วพาฉันไปดูหน่อยสินะยายเพื่อนรักเฮ้ยโทรหาเพื่อนรักเสร็จแล้ว
ลูกหมิวแม่ ลูกคุณหนูของแม่ กินข้าวหรือยังจ้าคิดถึงจัง หนูจะออกไปที่ไหนหรอ กินข้าวก่อนนะลูก แม่นี่อุตส่าห์เลี้ยงดูมาเป็นอย่างดีเลยนะลูกหมิวของแม่ให้กลายเป็นคุณหนูขนาดนี้เนี่ยต้องทานข้าวให้ครบมื้อเข้าใจไหม
ขอบคุณนะคะคุณแม่หนูดีใจมากๆเลยที่มีแม่เป็นแม่เนี่ยว่านะทำไมหนูหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่ไม่เห็นเหมือนแม่เลยอะ
โอ้ยเรื่องหน้าตาน่ะอย่าไปซีเรียสมันเลยนะลูกนะ ขอแค่ลูกเป็นคนดีก็พอแหละอะกินขนมแล้วก็กินข้าวด้วย
แม่หนูจะออกไปเล่นกับนานะนะทุกครั้งที่ผู้คนเห็นฉันกับแม่ฉันก็จะโดนเปรียบเทียบเสมอว่าแม่น่ะสวยกว่าและตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ฉันจะออกไปข้างนอกเพื่อไปหาเพื่อนรักเพราะว่าฉันได้สั่งซื้อชุดไว้แล้วด้วยไม่ว่าฉันอยากจะได้อะไรฉันก็ได้หมดเพราะว่าฉันเป็นลูกคุณหนูยังไงล่ะเอาล่ะไปเจอนานะที่ร้านได้เลยนานะฉันมาแล้วสวัสดีนะฉันชื่อว่านานะเป็นเพื่อนของหมิวหมิวนะเมื่อไหร่จะมากันนะฉันเองไม่ได้ร่ำรวยอะไรหรอกแต่ว่าหมิวหมิวน่ะเป็นเพื่อนที่รวยมากๆฉันก็เลยคบไว้เพราะว่าเขาน่ารักใช่แล้วก็ฉันมีเพื่อนสนิทคนเดียวก็คือนานะเขาสวยมากๆเลยแหละฉันชื่นชมเขามากๆเฮ้ยได้เจอกันแล้วเพื่อนรักนั่นสิไปเลือกเสื้อผ้ากันดีกว่านะ
แน่นอนว่าพวกเราสองคนสนิทกันมากๆไม่ว่าจะไปที่ไหนเนี่ย
พวกเราก็ต้องตัวติดกันตลอดใช่ไหมไปกันเถอะจะไปเลือกเสื้อผ้ากันเอ๊ะฉันสั่งเสื้อผ้านี้ไว้นี่นะ
เอ๊ะคุณหนูผมแดงใช่ไหมคะที่สั่ง
เฮ้ยฉันคือคุณหนูต่างหาก
หน้าไม่เหมือนคุณหนูเลย
นี่หมายความว่ายังไงเนี่ยใจเย็นๆนะคะฉันไม่ใช่คุณหนูที่สั่งหรอกนะคะ
ขอโทษค่ะ
เฮ้ยทำไมต้องเข้าใจผิดตลอดเลยนะก็แหน่สิฉันหน้าตาไม่เหมือนคุณหนูนี่นะหน้าตาก็ขี้ริ้วขี้เหร่น่ะใครจะไปคิดว่าเป็นคุณหนูล่ะเธอคิดแบบนั้นไปล่ะเสื้อที่สั่งตัดแล้วเสร็จหรือยังคะ
เอ๊ะของคุณหนูผมแดงใช่ไหมคะดูท่าทางจะเป็นคุณหนูมากกว่านะ
เฮ้ยฉันเป็นคนสั่งต่างหากน่ะไม่ดูตาม้าตาเรือเลยอีกแล้วนะสองคำก็คุณหนูอะไรกันเนี่ย
เอ๊ะ เอา ใจเย็นๆก่อนนะหมิว
ไอ้ก็มันน่าโมโหนี่
ขอโทษค่ะมาดูเสื้อก่อนนะคะโอ้ยเสื้อตัวนี้น่าจะเหมาะกับคุณหนูคนสุดสวยเลยนะเนี่ยลองใส่ดูนะคะ
แหมตอนนี้มาบอกว่าฉันสวยอะมาเน่เดี๋ยวฉันจะใส่ดู
สวยจริงๆด้วยแฮะน่ารักมากๆเลยคุณหนูโอ้ยรอดตัวไปฉันเฮ้ย
หมิวเสร็จหรือยังเราจะรีบกลับบ้านนะฉันพอใจมากๆเลยแกกลับบ้านกันดีกว่านะยายนานะ
ไปกันเถอะเพื่อนรักและในระหว่างนั้นเราก็พบกับชายคนหนึ่งซึ่งเขานั้นหล่อมากๆขอโทษนะครับคือว่าคุณสวยจังคุณชื่ออะไรหรอ
ฉันเหรอคะฉันชื่อว่าหมิวค่ะเอ้าเดินผ่านฉันเฉยเลย
คือคุณเหมือนคุณหนูเลยอะผมขอเบอร์ได้ปะ
ขอโทษนะคือว่าเพื่อนของฉันมองอยู่นะฉันกับเพื่อนคิดว่าจะไม่มีแฟนจนกว่าจะถึงเวลาที่ใช่นะขอโทษด้วยนะดูท่าทางคุณจะอยู่โรงเรียนเดียวกันกับเรานี่นะนั่นสิยังไงซะก็อยากคุยกับเพื่อนหนูเลยนะพี่หนูว่าพี่น่ะน่ารักดีนะแต่ว่าไม่เหมาะสมกับเพื่อนของหนูน่ะ
อยู่โรงเรียนเดียวกันหมดเลยนี่นะก็ได้ก็ได้วันหลังเจอกันแล้วกันนะบาย
แก
หล่อมากเลย
นั่นนะสิ
น่ารัก แน่นอนว่าพวกเราสัญญากันแล้วว่าจะไม่มีแฟน แต่ก็ดูเหมือนว่าหมิวเองก็จะสนใจพี่ผู้ชายคนนั้นอยู่
กลับกันเถอะนะได้เวลากลับบ้านแล้วสินะหมิว
นานะกลับก่อนนะ เพราะว่านานะต้องกลับทางรถไฟนะมันไกล ยังไงถึงบ้านก็บอกเราด้วยล่ะบ๊ายบาย
ไปซะแล้ว แต่แบบว่าอยากจะสวยเหมือนนานะจังเลยอะ
เอ๊ะเราลืมไปเลยว่าคุณแม่ซื้อเครื่องสำอางไว้นี่นะ แล้วเราก็มีบัตรเครดิตด้วยเอ้ยไปรูดเอาดีกว่า อยากจะสวยบ้างอะ
ยินดีต้อนรับครับ คือว่ามาอะไรเหรอเนี่ย อันนี้มันรู้นะคุณมีตังค์ที่จะเข้าเหรอ
เฮ้ยเป็นพนักงานอะไรพูดแบบนี้ ดูนี่นะ บัตรนี้เลยเครดิต
เอ๊ะ
มีเฉพาะคนรวยเท่านั้นที่มีจำไว้ซะด้วย
โอ้
ขอโทษนะคะลูกค้า เอ๊ะเฮ้ยนั่นมันลูกค้าประจำนี่ นี่พนักงานของฉัน อุ้ยขอโทษนะ คุณหนูหมิวใช่ไหมเข้ามาเร็ว
พนักงานคุณแย่มากๆเลยนะ
ขอโทษ
ต่อไปนี้ต้องตักเตือนให้ดีๆ ต่อให้เขาหน้าตาขี้เหร่คุณก็ต้องต้อนรับเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะ ขอโทษด้วยนะคะเอาล่ะคุณหนูอยากจะได้ครีมอะไรกันคะวันนี้น่ะ
ฉันอยากจะให้หน้าใสกลิ้งแล้วก็สวยด้วยต้องทำยังไงอะ
โอ้ต้องใช้ลูกกลิ้งเลยนะคะ นี่เลยค่ะราคาพิเศษ1,500,000 บาทค่ะ เอาไปเลย
ทำแบบนี้เหรอ
ใช่แล้วค่ะ คุณหมิวคุณทำแบบนี้เนี่ย คุณก็จะสวยวันสวยคืนแล้วแหละ แล้วก็เอาไปมาร์กหน้าด้วยนะนี่นะคะ หวังว่าบริการของเราเนี่ยจะตอบสนองคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยคุณหมิว
เฮ้ยต่อไปนี้ฉันก็จะสวยเหมือนนานะแล้วเพื่อนของฉันสวยฉันก็ต้องสวยสิกลับบ้านดีกว่าแท็กซี่มาแล้วแท็กซี่จอดหน่อยสิคะ
ไม่รับไม่รับ
ไปกันน่ะฉันอยู่ตรงนี้รถว่างไม่ใช่เหรอเอ้า
ฮะรถโดยสารมาแล้วแกไปดีกว่านะ
คนสวยขึ้นฟรีครับ
โอ้ยขนาดแท็กซี่ก็ยังไม่แฟร์เลยหนูเกลียดหน้าตัวเองทำไมแม่ต้องทำให้หนูขี้เหร่ด้วยเกิดเป็นคุณหนูซะเปล่าทำไมเป็นแบบนี้นะ
เอ๊ะทำไมลูกเรานั่งเศร้าจังเลยล่ะหมิวลูกยังไม่กินข้าวอีกเหรอเนี่ยแม่อุตส่าห์เตรียมข้าวไว้ให้ลูกแล้วนะไปนั่งอะไรทำไมตรงนั้นนะฮะเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่ต้องมาคุยกับหนูก็แม่นั่นแหละทำให้หนูขี้เหร่
เอ๊ะ
มีแต่คนบูลลี่รู้ไหมวันนี้หนูเจออะไรมาบ้าง ต้องทำยังไง
โอ้ยลูกแม่แม่ขอโทษนะว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนอะไรได้นี่นะไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
แม่จะไปเข้าใจอะไรล่ะก็แม่เป็นคนสวยนี่นะเจ็บใจ
แล้วคืนนั้นหมิวเองก็ร้องไห้โฮออกมาเสียงดังเขาได้แต่คิดในใจถ้าเขาสวยขึ้นกว่านี้ทุกอย่างก็คงจะดีสินะ
โทรหาเพื่อนสนิทดีกว่าฮัลโหลนะนะคืนนี้ขอไปนอนค้างคืนที่บ้านเธอได้หรือเปล่า
เอ๊ะหมิวแต่เธอไม่เคยมาบ้านฉันเลยนี่นะบ้านฉันน่ะดูไม่ดีแล้วก็ดูแย่ด้วยอย่ามาเลยนะมันไม่มีที่นอนดีๆอ่ะเกรงใจเธอจะมาจริงๆหรอ
เดี๋ยวฉันจะไป
บ้านฉันมันรกมากเลยนะแกแล้วก็บ้านคับแคบอะเอ้าดูเหมือนว่านานะเองนั้นก็ไม่เต็มใจที่จะให้เพื่อนนั้นมาที่บ้านเพราะว่าบ้านเธอนั้นจนเฮ้ยจะทำยังไงดีเนี่ยรีบเก็บบ้านก่อนแล้วกันเธอเป็นถึงคุณหนูเลยนะหมิว
เฮ้ยแต่ว่ายังไม่เคยไปบ้านนานะสักทีเลยนี่นะ แม่คะ หนูขอไปหานานะนะ แล้วก็จะไปนอนค้างคืนด้วย
เลิกร้องไห้แล้วเหรอลูก โอเคไปก็ได้นะพรุ่งนี้ไปโรงเรียนล่ะ อย่าลืมเอาเสื้อผ้าไปด้วยล่ะ
โอ้ค่ะคุณแม่วันนี้ขอโทษด้วยนะ
สงสารลูกสาวจริงๆเลย
เอ๊ะนี่เหรอบ้านนานะน่ะ นานะเรามาแล้วโอ้ลูกหมาเต็มไปหมดเลยอะ
เอ๊ะมาแล้วเหรอยังเก็บบ้านไม่เสร็จเลยอะอายจังเลยนะ คือเธอไม่เป็นไรใช่ไหมบ้านของฉันเล็กนิดเดียวเอง ขอโทษนะที่ฉันมันจนนะหมิว
ที่นอนน่านอนกว่าของฉันอีกว้าวสุดยอดไปเลย
เอ๊ะ
ที่นอนเธอก็เจ๋งไปอีกแบบนะเนี่ยไม่เหมือนของฉันฉันไม่เคยนั่งเลยแบบนี้น่ะ
เธอชอบที่นอนของฉันงั้นเหรอ
แง่แล้วสิฉันไม่เคยเห็นนี่ไงล่ะฉันรักมากเลยนะ
<laughs> หมายความว่ายังไงเนี่ย
ฉันรักที่นอนเธอยังไงฉันจะนอนที่นี่
ดูเหมือนว่านานะเองก็ไม่ได้รังเกียจอะไรจนกระทั่งเช้านี้พวกเราต้องไปโรงเรียน
โอ้ยนอนหลับสบายมากเลยเมื่อคืนเนี่ยนานะฉันนอนเต็มอิ่มเลย
ฉันดีใจนะที่เธอไม่รังเกียจบ้านของฉันน่ะไปโรงเรียนกันดีกว่าเนาะ
จะไปรังเกียจล่ะเอ๊ะแป๊บนึงนะมีข้อความมาเฮ้ยอะไรแก
ฉันเล่นแอปหาคู่แล้วไปเจอพี่คนนั้นด้วยอะรุ่นพี่ที่โรงเรียนเรางั้นเหรอแล้วมันเป็นอะไรแกเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฉันน่ะนัดเจอกับเขาที่ห้องสมุดวันนี้ยังไงล่ะฉันน่ะดีใจมากๆเลยทั้งดีใจทั้งตกใจนะนี่เขาแมทกับแกงั้นเหรอโชคดีจังเลยนะ
ฮะ นั่นสิฉันจะมีแฟนแล้วเหรอเนี่ยแต่เดี๋ยวนะคือจริงๆแล้วฉันเอารูปเธอใส่ในโปรไฟล์นะแล้วก็แมทกับเขา
ฉันจะทำยังไงดีนะฉันขอโทษนะเธอหมายความว่ายังไงเอารูปโปรไฟล์ฉันไปใส่น่ะมันก็หมายความว่าเธอต้องไปนัดเดทแทนฉันนะสินะแล้วก็ค่อยนัดกันไปกินข้าวหมิวทำไมทำแบบนี้ฉันขอโทษฉันไม่สวยนะแต่ฉันอยากจะคุยกับเขานะโอ้ยยายหมิวเอ้ย
เดี๋ยว รุ่นพี่ที่โรงเรียนคนนั้นหล่อมากๆเลยแกน่าสิเป็นปลื้มหล่อจึ้งมากเลย
วันนี้จะได้เจอหมิวแล้วเหรอหมิวสวยจังเลยนะต้องเป็นคนนั้นแน่ๆเลยที่เจอกันที่ร้านเสื้อผ้าน่ะ
โอ้คนนี้เหรอ
ว้าวสุดท้ายนานะเองก็ต้องมาแทนหมิวเพราะว่าหมิวนะใช้รูปโปรไฟล์เป็นรูปของฉันและแล้วเขาก็มาเอ๊ะรุ่นพี่คนนี้
ใช่หมิวหรือเปล่าเนี่ย
แต่จริงๆแล้วฉันไม่กล้าบอกเขาว่าฉันชื่อนานะนะเพราะว่าเพื่อนของฉันน่ะเอารูปไปเปลี่ยนแต่ก็ช่างเถอะฉันจะไม่บอกหรอก
คือว่าไปกินข้าวกันไหมนะ
อึดอัดชะมัดเลยฉันไม่ได้ชอบหมอนี่สักหน่อย
เฮ้ยเธอเอาเพื่อนไปด้วยก็ได้นะวันนั้นฉันเห็นเธอที่ร้านเสื้อผ้านี่นะเราคุยกันตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอหมิว
ฉันชื่อนานะต่างหากเราเดี๋ยวฉันจะบอกความจริงทุกอย่างแล้วกันนะแต่ว่าไปกินข้าวกันก่อนก็ได้และแล้วฉันเองก็บอกกับเขาว่าไปกินข้าวด้วยกันและจะบอกความจริงในวันนั้นว่าจริงๆแล้วคนที่คุยกับเขาก็คือหมิวซึ่งเป็นหมิวมาตลอดเลยที่คุยกับพี่เขาน่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลแกนานะมาหรือยังอะ
ตอนนี้ฉันดีใจมากๆเลยเนี่ยฉันอยู่ตรงนี้นะ
แชะจะได้เจอพี่เขาแล้ว
โอ้ยอึดอัดจังเลยนะทำยังไงดี
ตามสบายได้เลยนะกินให้อร่อยนะน้องหมิว
คือรุ่นพี่คะฉันมีอะไรจะสารภาพด้วยแหละ คือว่าจริงๆแล้วฉันน่ะไม่ใช่
ฉันก็จะสารภาพเหมือนกันจริงๆแล้วฉันน่ะชอบเธอตั้งแต่แรกเห็นเลย
เอ๊ะมาแล้ว เอ๊ะ เมื่อกี้ได้ยินว่า
ฉันชอบเธอตั้งแต่อยู่ร้านเสื้อผ้ากับเพื่อนแล้วเพื่อนที่ขี้เหร่ขี้เหร่ของเธอน่ะ
ทำไมต้องย้ำด้วยอะ
เราเป็นแฟนกันเลยดีไหม
ฮะเป็นไปไม่ได้นี่อ้าว
นี่มันหมายความว่ายังไงฉันบอกว่าให้นัดมาให้ฉันไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะหมิวมันไม่ใช่แบบนั้นนะ
พอกันที
ฉันเองคือคนที่คุยกับนายนะฉันก็แค่ยืมรูปเพื่อนของฉันมาคุยด้วยทำไมนายไม่เชื่ออะไรฉันเลย
แล้วเธอน่ะทำไมต้องให้เขาชอบด้วย
แล้วตอนนั้นหมิวเองก็โกรธฉันมากๆหลังจากนั้นพวกเราก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย
หมิวทำไมไม่ยอมฟังอะไรฉันเลย
ตกลงเธอชื่อหมิวหรือชื่ออะไรกันแน่เนี่ย
นายไม่ต้องมายุ่งเลยนายทำให้ฉันกับเพื่อนแตกหักกัน
นี่
ต่อไปนี้ไม่ต้องมาเจอฉันอีกจำไว้ เราคงเกลียดกันไปแล้วสินะหมิว
อะไรเนี่ยนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันครับเนี่ย
หลังจากนั้นฉันก็ไม่ได้ข่าวหมิวอีกเลยดูเหมือนว่าลูกสาวของฉันเนี่ยจะเก็บตัวแต่อยู่ในห้องนะนี่ลูก
ก็หนูมันขี้เหร่นี่แม่
นี่ลูกอย่ายึดติดกับความสวยงามเลยนะมันก็แค่ของชั่วคราว
แม่ไม่เข้าใจหนูเลยไง
แม่เข้าใจสิจ้าคนเป็นแม่เข้าใจลูกทุกอย่างเลยแม่เองก็เสียใจเพราะฉะนั้นแล้วแม่ไม่อยากให้ลูกเสียใจอีกต่อไปนะ
แล้วแม่จะทำยังไง
ก็ต้องหาทางให้ลูกสาวของแม่ได้มีความสุขอีกครั้งยังไงล่ะฮัลโหลค่ะหมอศัลยกรรมช่วยศัลยกรรมลูกสาวของฉันให้ดูสวยที่สุดเลยนะคะเอาละแค่นี้ก็เพียงพอแล้วสินะลูกสาวของแม่
แม่คะแม่ขอโทษนะแม่ขอบคุณมากๆเลยที่เข้าใจหนูแม่คะ
และตอนนี้เธอก็รู้แล้วว่าคนที่รักเธอที่สุดก็คือคุณแม่ของเธอนั่นเองวันเวลาผ่านไปหลังจากที่พวกเรานั้นเติบโตขึ้นเรื่อยๆเหมือนว่านานะเองก็ได้กลายเป็นดาราดังขอต้อนรับคุณนานะเข้าสู่วงการบันเทิงถ่ายไว้ถ่ายไว้เร็วๆโอ้โหคุณนานะคะรู้สึกยังไงบ้างที่ได้กลายเป็นดาราดัง
โอ้
ช่วยตอบคำถามหน่อยได้ไหมคะ
ก็รู้สึกดีใจนะคะก็อยากจะเจอเพื่อนอีกครั้งถ้ามีโอกาสก็อยากจะย้อนเวลาไปเจอเพื่อนที่รักที่สุดนะคะว่าเราประสบความสำเร็จแล้วนะอะไรเงี้ยเพื่อนของคุณนานะที่ว่าเป็นใครกันเหรอคะใช่คนนั้นหรือเปล่าเอ๊ะนั่นใครอะ
ยินดีด้วยนะแก
แกงั้นเหรอเสียงคุ้นๆจังฉันไม่รู้จักเธอสักหน่อยนะแล้วตอนนั้นที่เขาเปิดหน้าเองฉันก็จำได้ทันทีว่าเขาคือหมิวเธอสวยขึ้นมากเลยนะหมิวนี่เธอไปทำอะไรมาเธอโกรธฉันอยู่หรือเปล่าฉันคิดถึงเธอจัง
ใจเย็นๆนะฉันน่ะไปทำศัลยกรรมมาหลายรอบแล้วแผลยังไม่ดีเท่าไหร่เลยดูสิรอยกรีดอะ
แล้วขอโทษนะที่ผ่านมาไม่ได้กลับมาหาเธอเลยเพราะว่าฉันไปอยู่ต่างประเทศมาน่ะยังไงซะฉันมายินดีกับเธอนะ
หมิวเพื่อนรักฉันคิดถึงเธอที่สุดเลยนะ
เอ๊ะดูเหมือนว่าตอนนี้พวกเราได้ปรับความเข้าใจกันแล้วล่ะเนาะ
เธอรู้อะไรไหมหมิวตั้งแต่วันนั้นน่ะฉันไม่เคยคบกับรุ่นพี่คนนั้นและคนที่ฉันชอบที่สุดก็คือเธอฉันอยากเป็นแฟนกับเธอ
เอ๊ะที่ผ่านมาเนี่ยเธอชอบฉันงั้นเหรอ
ก็ฉันรักเธอไปแล้วยายลูกคุณหนูเฮ้ย
โอ้ยยายเด็กน้อยเอ้ยเอาดอกไม้ไปโหดูเหมือนว่าความรักครั้งนี้จะยิ่งใหญ่จริงๆเลยนะเนี่ยคู่นี้น่ะจากเพื่อนสนิทกันกลายมาเป็นแฟนกันหรอเนี่ยขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ฉันรักเธอนะนานะโอ้
ละครก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ามารับชมเหมือนเดิม จะว่าไปเนี่ยความสวยมันก็ดีอีกอย่างหนึ่งนะ เพราะว่ามันเปิดโอกาสให้เราได้เจออะไรมากมาย แต่ถึงแม้ว่าเราจะไม่สวยเนี่ย แต่เราก็ต้องภูมิใจในตัวเองมากๆ เพราะว่าในโลกใบนี้นะไม่มีใครเกิดมาสมบูรณ์แบบหรอก วันนี้พี่อาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย